ตอนนี้ผมมาแอ่ว ถนนคนเดินลำปางกาดกองต้าแหมรอบหนึ่งแล้วครับ ตอนนั้นมานี่มาดูมาพอบรรยากาศ บรรยากาศของสองข้างถนนถนนกาดกองต้ามันจะมีตึก เก่าไม้เก่าเนาะ แต่วันนี้ตั้งใจ ว่าจะมาพอของของใจของอาหารของกิน สินค้าว่ามีอย่างพ่อง วันนั้นมานี่คนเยอะแต่วันนี้คน มันนักเท่าไหร่ อืม ไป เราก็เลย วันนี้ถนนคนตี กาดกองต้าตอนนี้เวลาประมาณสัก ทุ่ม เจ็ดโมงสิบเก้านาที คนบ่ได้นักเหมือนคราวที่แล้ว แต่คนขายเหมือนเดิม มีบรรยากาศ ที่เหมือนเดิม วันนั้น วันนั้นคนนัก แต่วันนี้คนบลงบหลาย มีสินค้าหลากหลายอยู่ นี่ข้าวควบยักษ์ วันนั้นมาได้พอ วันนั้นมาได้พอ ออของกินสินค้าเลย วันนี้ก็เลยจะพอสินค้า ว่ามีอย่างขายพอง อันนี้ก็มีพิซซ่า พิซซ่าไส้กรอกกุ้งเอ็กซ์ตรีมต้มยำกุ้ง ไส้กรอก อืม นี่มีพิซซ่า อืม นี่ก็มีนะ น้ำปั่นสับปะรดโครงการ ออร์แกนิก แม่ค้าน้อยปั่น อืม อืม วันนี้บะหมี่นักดนตรี <laughs> แต่มีนี่ขายแตน อืม วันนี้เงียบๆ แต่แน่ๆร้านหม่อง หม่องซอยสิ้นวันนี้คนมานัก แต่บรรยากาศน่าไปแอว อืม บรรยากาศนี้คนมานักดีแต่ก็ม่วนดีครับ มันทำให้เราเตียวได้สะดวกดี ป่ะ อันนี้ก็มีข้าวแตน อันนี้ข้าวแตนเมืองข้าวแตนถุงสิบห้าบาท ขนมขนมจีน ขนมเบื้องอ่าอันนี้มี ขาย อืม ที่จริงซอยนี้ก็มี คนขายเข้าไปเราสามารถเตียวไปทะลุซอยแต่ว่า มันน่าจะเป็นของกินหลักแต่เราจะไป ซื้อๆก่อนเนาะ อันนี้ก็มีสินค้าหลากหลาย ถั่วลายเสือ
ถั่วลายเสือของแม่ฮ่องสอน
อันนี้ก็มีถั่วลายเสือตัว
เจ้า
เออ <laughs>
ค่ะ หวานมันค่ะ
หวานมันถุงกี่บาทนะครับ
ถุงละร้อยเดียวค่ะ
อ๋อ
ของแม่ฮ่องสอนเจ้า
อ่ะเอาถุง
ชิมได้นะคะ
ถุง เอาหนึ่งถุงครับ
ค่ะ ชิมได้ค่ะ มันจะมีสองประเภท
มาตั้ง อ๋อ
เอาลายเสือกับซ่อนลายเจ้า
ลายเสือเนาะ
มันต้องชิมก่อน
เอาลายเสือ
ลายเสือ
ถ้าลายเสือเนี่ยมันจะหวานมัน ถ้าซ่อน ถ้า ถ้าซ่อนลายเนี่ยมันจะกรอบมันค่ะ
อ๋อ
เอาลายเสือเนาะ
ลายเสือครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
วันนี้ถนนโล่งเลยเนาะ
เจ้า เพราะว่ามันมีงานถนนวัฒนา มันจะมีงานฤดูหนาวอะค่ะ
อ๋อช่วงนี้นะ
เจ้า แม่นค่ะ
เออ
งานฤดูหนาวตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวา
ครับจนกันเนาะ
เจ้า
ผมก็ว่าแปลกใจตีจอดรถยัง
แม่นค่ะ กุเตอร์นี่จะแบบขายดีเงียบวันเนี้ยค่ะ
เงียบ ไม่นะ
เจ้า
แต่ก็โล่งดีเนาะ
เจ้า ก็เดินสบายๆดีค่ะ
<laughs> อ๋อเปิดก็ว่าแปลกใจเอ๊ะ
<chuckles> กุเตอร์จะมานี่แบบแน่นเลยแม่นก็เจ้า
ถนนยังมันโล่ง เออแม่น
แม่นเจ้า
แน่น
หาที่จอดรถลำบากขนาด
เจ้า
อันนี้นี่โอเคเรียบร้อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับอืม อืม ไป ถั่วและเสือ ซื้อไก่ซื้อลำปาง อ่าผ้าขนหนู ครับ อย่างที่ว่านี่ไม่กล้ามันบอกว่าวันนี้เงียบเพราะว่ามันมีงานจนกัน มีงานฤดูหนาวที่ลำปาง อืม เขาคิดว่าตุ๊กตามันนี้แมวหาในแมวให้จะติ หิ้งเป็ดนี่เนาะเอาไปให้สามสี่เล่นนี่นะ รับรองแหลวเลย <laughs> เว้นนะ เออ จ้ะ
ไปแล้วไม่ต้องห่
อ่า
ข้ายอมช้ำใจ ในรักที่ข้าเคยห่วง ลงใจ อย่าแต่มาห่วงสงสารดวงใจ ดวงนี้
ฮะ
ว่าเหมือนก้นแล้วนะแต่กี้
อย่าง ก้นอย่าง เออ เอาละครับ วันนี้ ดูต่างเตียวขนาดเลยครับเจ้าหมูเจ้าจุม บรรยากาศถนนโล่งเพราะว่าเปิ้นมีงานฤดูหนาวที่มันจนกันเพราะนั้นถนนกาดกองต้าวันนี้เลยเงียบเงียบ
กำลังดีแล้วว่าเย็น ขายซึ่งกับบะดี
เออวันนี้ลุงลุงขายซึ่งกับบดีด คนบลงบลายกันเลยบดีด แต่บ่เป็นอย่างเฮาชอบ <laughs> เออ คือคนลำปางก็บ่ใช่จะคนนักเนาะมันมีงานฤดูหนาวเปิ้นก็เลยแบ่งกันไป วันนี้ตั้งใจจะมาถ่ายสินค้าที่ถนนคนเดินลำปางกาดกองต้า มีอย่างขายเป็นพิเศษหรือว่าเหมือนกับเชียงใหม่
ของขายน้อยกว่าที่ปายนะ
โอ้อันนี้เป็นบ้านจันทวิโรจน์บ้านจันทวิโรจน์ผมว่าเปิดเปิดเข้าไปพอกันนี่อืมเพิ่นมีหัวกันเข้าไปไปได้แต่น่าจะเปิดเข้าไปได้อยู่เมื่อวันน่าจะเป็นอะไรอย่างสักอย่างเดี๋ยวต้องต้องมีโอกาสต้องมา
รถหรือเปล่านี่โฮงรถเนาะ
โทษนะครับเป็นคนลำปางก่อ
เจ้า
แล้วเปิดเปิดก็เมื่อวันเนี่ย
แม่วันน้องมาแน่ใจ
ก็เปิดนะครับ
เมื่อวันนี้ก็บอกเปิดไปก่อน
น่าจะปิดไว้ค่ะน่าจะน่าจะเปิดเฉพาะกองตา
อ๋อ
ก็กำลังเห็นเปิ้นมาทำเนี่ยครับ
เออเนาะ
อันนี้น่าจะเปิดโชว์ค่ะ
น่าจะกำลังเปิดโชว์ไว้ก่อนเนี่ย
โชว์ไว้ก่อน
อันนี้น่าจะเป็นวีคแรก
ปกติเปิ้นมีคนอยู่ก่อเจ้า
น่าจะมีคนมาเฝ้าอะค่ะ
ค่ะแต่เฮือนนี่เป็นเฮือนเก่าๆเลยมันก็
เก่ามากครับ
เส้นนี้จะมีบ้านเก่าแก่ศิลปะพม่าหลายหลัง
ครับ หลายหลังเนาะเออ
ใช่ตามซอกตามซอยตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
ข้างบนบ้านมีคนอยู่อยู่นะครับ
หญ้าต้น
ดูเหมือนจะมีอยู่เนาะ
มีคนอยู่นะ
เออเนาะฮะนะมีเปิดไฟอะเนาะ
น่าจะมีคนมาเฝ้าค่ะ
อ๋อเดี๋ยวถ้ามีโอกาสต่อเมื่อวันเดี๋ยวต้องสดมาแอบทันนี้พอก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
อืมอืมเอาเดี๋ยวเราไปทางซ้ายหรือขวาเอาโอเคครับต้องลงลงทิศละอืมฮะไปอืมอ๋อนี่ร้านเนี่ยเมื่อก่อนวันนั้นคนหลายอยู่แต่วันนี้นี่ก็เงียบอยู่
หนิงหนิง
โอ้อันนี้มีซุ้มแบบศิลปะ ป่ะน่าสนใจเขาต้องไปพลอยกันซอยนี้
นึกว่าอ้ายสนใจเซรามิก
อ๋อบ่ได้เซรามิก แต่ว่าสนใจ น่าจะมีซุ้มหลากหลายอยู่ ตังกองนี้กองนี้จะเป็นถ้วย ถ้วยบะเก่า อืม อันนี้เป็นงานศิลปะขนม ขนมก็มี ทางขวานี่เป็นขนม อืม อืม อันนี้เป็นโต๊ะ อุปกรณ์ดริปกาแฟ อันนี้มัดเมลโล่ อันนี้วงวัยรุ่น อ๋อ อันนี้กองนี่เป็นกองขนม มีของหลากหลายเหมือนกันเนอะ อันนี้นะครับ มีงานศิลปะ แต่งแต่งซอยแต่งกองแต่ละร้านก็น่าฮัก ดี อืม ป่ะ ป่ะพลิก ทางซ้าย อืม อันนี้เป็นลานวัยรุ่น
เราให้แค่ร้อยท่านครับ
อันนี้เป็นขนม ขนมขนมปังปังเต๋า ปังเต๋า แต่กาเนี่ยมันเต้นไปตัว อ๋อ อันนี้เป็นชื่อว่ากอง ราบ
มันพยายามดูดวิญญาณ
อย่าง รถ <laughs> เอารถเหือ
ซื้อรถให้กันนึกอากัน
<laughs> เออ จะเอารถใหญ่ <laughs> อืม อืมป่ะ
รถบ้านเลขที่แปดสิบสาม
ซ้ายมือนี่เป็นร้านของฝาก ข้าวแตนอำพัน อืม นี่ไงกระเป๋า อันนี้เป็นศิลปิน อิเล็กโทน เทคโทน อิเล็กโทน เล่นสดๆครับ อันนี้กล้วยหอมทอง มีลำไยโตย อะโวคาโด ร้านอาหารนี่แต่งคลาสสิกขนาดเลยครับ ร้าน Memory Coffee Homemade Bakery อืม Memory ร้านนี้ แต่งตัวคลาสสิก บอกก่อนนะครับ เจ้าหมู่เจ้าจุมที่เข้ามาพอมากอยช่วงนี้นะครับถนนคนเดินกองต้าคนบนัก เพราะว่ามันมีงานฤดูหนาวจังหวัดลำปาง มันมีงานจนกันถนนกองต้ากันเลยเงียบ วันนี้นะเดินสะดวก นี่ผลไม้ มีกล้วยมีมัดละตัว มีตุ๊กตามือสองตัว โอเค แต่นี่คือเดิมก็คือ หอศิลป์ลำปาง อืม อันนี้จะสุดซอยนี่แหละครับ แค่เดียวเขาจะ วายปิก บรรยากาศนี่เหมือนถนนคนเดินวันติด เหมือนถนนคนเดินวันติดที่เชียงใหม่อ่ะ คนมันหลายเพราะเพราะว่าการจนงานฤดูหนาว
แต่ว่าวันนี้มันแปลกๆ คราวที่แล้วคน
อืม นี่นี่นี่ อืม <laughs> ซอยนี่ก็ไป ทะลุถนนพุ่น อ่ะวายปิก เงียบเลยครับ
ก็เดินตามเลยเดี๋ยวอยู่ๆก็หายก็นี่ก็มาด้วยกันกับดานี่ก็ยังถาม
อืม อืม มีรุ่นพี่สอนรุ่นน้อง จำโน้ตบ่ได้ จำโน้ตดนตรีบ่ได้กันเลยมีกันเอิ้นบอกกันนิดหน่อยม่วนดีครับ อืม อืม
ร้อนน่าจะหัดใหม่
เออมาหัดใหม่ ก็เลยจำโน้ตยังบ่ได้เตื้อ มีรุ่นพี่มีอาจารย์ครูคอยบอก โน้ตนั่นคืออย่าง อืม <laughs> สรุปสรุปแล้วคือเสน่ห์ของถนนกาดกองต้าที่ลำปางคือบรรยากาศเป็นอาคารเก่า เป็นอาคารเก่าแบบนี้ อืม อันนี้จริงเป็นขนมตี วันนั้นเห็นน้องกวางมารีวิวอยู่ ขนมถ้วยและแบงซี่ เออนั่งกินแล้วก็ จะเป็นขนมถ้วยที่แบ่งออกมาเป็นสี่สี่สี่มีหลายรส และกินให้นะแค่กินแบบนั้นเนี่ย เป็นห้องว่าขนมอย่างอ๋อ นะที่มัน ถ้วยอ่ะ
ปกติมันเป็นเปิ้นจะเอาใส่ขนมถ้วยเนาะ
อ่า
แต่อันนี้มัน ฮ้องอะหยังบ่ฮู้แล้วค่ะ
เพราะว่า มันจำชื่อบ่ได้ วันนั้นนะเห็นช่องของ กอกวาง มารีวิวกันละ ป่ะ <laughs> ถนนคนเดินลำปางมีรถถีบขายตัวครับ มีรถถีบ เสือภูเขา มีเพลงให้ฟังตัว เฮได้ยินเสียงอิเล็กโทรนนะมือไม้สั่นเลย มือไม้ผมเริ่มสั่นแล้วครับ
ได้ถึงความหลัง
อืม อยากไปนั่งเล่นเล่นอิเล็กโทรน อืม
มันไปต้องไปเชิญสเต็ป เชิญตามสบายตรงนี้ไปจนถึงสะพาน
โอ้โหนี่กล้วย กล้วย มีกล้วยสนใจรับสักกล้วย สอง เดี๋ยวเราจะอุดหนุนกล้วย กล้วยทับ กล้วยทับกินดีมีประโยชน์ อร่อยนักๆกินลำ
เจ้า
ไม้ละสิบบาท ถ้าจะลองกิน สองไม้ ขอซื้อสองไม้ครับ
ใส่น้ำจิ้มหรือเปล่า
เป็นจะได้ถึงสับใส่ครับเป็นจะได้ถึงว่ากล้วยทับ
อ๋อ
มันทับอีกเนาะ
เออเอามาทับ
อ๋อมันเอาไม้ทับกันเลยห้องกล้วยทับ
ถ้ากล้วยปิ้งมันก็ตรงเกินไป
อืม เออ <laughs> แม่นแม่นแม่น
เออ กล้วยทับมันก็คิดหน่อย
เออที่จริงมันก็กล้วยปิ้งนั่นแหละเนาะ
เจ้า
เปิดเอาไว้ให้ถามนะ
แต่ว่าตั้ง
ถ้าว่ากล้วยปิ้งเลยมันตรงล้ำไป
ตรงแล้วไป
เดี๋ยวจะมามีใครถามนะเจ้า
เอ่ออะไรกล้วยทับพ่อมันทับด้วยไหมอ๋อ
เอาสตางค์ปิ้งได้กับเจ้า
<laughs> เอาที่ใดก็เจ้าสองไม้ใส่ใส่น้ำจิ้มหน่อยเจ้า
สองไม้ครับ ครับ สุดตรง
กล้วยปิ้งมันก็ตรงๆไป
ดีครับวันนี้ วันนี้คนมันหลายเนาะ
เขาให้ไปแอวงานรุ่นหนาวไอ้เจ้า
อืมแล้วบะใบแอลแต่เปิ้นห้องกะครับ
เออบอกไปแล้วเจ้ากลัว
<laughs>
กลัวโลก
กวนหลง
กลัวโลก
คนไปทางใดอ่ะ
ไปตั้งหนองกระติ้งมาจ้ะ
อ๋อกองกระทิงเปิ้น
สนามกีฬาไอ้มันคุณในหนอง
อ๋อต้องไปทางนอกพุ่น
เจ้า
อ๋อเดี๋ยวเอาไปแว่บอก <laughs> เอาไปจิงจ้าสวรรค์ ขอบคุณครับป่ะ ได้กล้วยปิ้งมาทำละ กล้วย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 ทับกล้วยทับลำปาง อืมป่ะ ป่ะ ได้กล้วยทับลำปาง ครับ ทัวร์ลายเสือลำปาง กล้วยทับนี่ซื้อเพราะว่าอยากกิน แต่กล้วยเสือลำปางซื้อเพราะว่าคนขาย งาม อันนี้ก็มีขนมนะครับกล้วยทอดขนมทอดเห็ดเข็มแท่งทอด อ๋อที่จริงร้านนี้มันมีดนตรีอยู่นะครับ เล่นตั้งในพุ่น ร้านโอกาส อืม อืม ขนมผิง ร้านน้ำชาเจ้าสัว อ่า อันนี้เป็นร้านน้ำชาเจ้าสัว เปิงขนาด
แม่เร็วๆนี้สวยโคตรสวยอ่ะ
ใช่ตึกด้านหลังสวยมาก
ให้มันเอาเสื้อหนาวก่อน เพราะว่ามันไม่ใช่ผ้าอะไรนะไม่ใช่ผ้าที่ไหนนะผ้าคล้ายๆหนัง คืนนี้ กระเป๋าที่แม่ถืออ่ะ
กินใบยมใบยมเชื่อม น้ำม่วงน้ำปลาหวาน ป่ะ ช่วงนี้ชีพจรลงเท้าที่จังหวัดลำปาง
กระเป๋า
แม่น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 
เพิ่นเอามาต่อยอดเนาะปกติกระเป๋าสานก็จะเป็นกระเป๋าสานอันนี้เพิ่นเอามาต่อยอดทำ
อืม
ซองก็มีนะเจ้า
อันนี้ซาลาเปา พุดเดิ้ล พุดเดิ้ลพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนมี มีซาลาเปา วันนี้น่าจะมีติดลิขสิทธิ์หลายๆที่ อันนี้เป็น หมูสะเต๊ะ
ไก่ย่างไหมครับ
อืม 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 ที่จริงก็อินดูหมู่ขายขนม ถ้าสมมติมันบ่หมดนี่นะ ว้า จำเป็นจะต้องขายไปเรื่อยๆ
เราซื้อไม่ภูมิใจแหละภูมิใจ
ไม่เราดีใจแทนเขา
ไม่สนใจ
เสียดนู่น
โดนยักษ์
ที่อุตส่าห์วางไว้เพราะว่าจะ
เป็นได้พ้องครับเจ้าหมู่เจ้าจุมบรรยากาศ ถนนคนเดินกาดกองต้าจังหวัดลำปาง ดูต่างเตียวดีกว่าครับสำหรับติดนี้ วันนี้มันเป็นวันติดนะครับ วันติดที่สิบเก้า ธันวาคม ที่กาดกองต้าวันนี้ songpan ปลาแอว ปลามาเตียวแอวที่กาดกองต้าแหมรอบหนึ่ง วันนี้ตั้งใจจะมาพอของกินของว่าที่ร้านนี้ อืม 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 นี่เป็นเนื้อย่าง ทางซ้ายเป็นเนื้อย่าง อืม อืม
เด็กเหรอ เออพี่ออกเหมือน
อันนี้ใกล้จะสุดสุดถนนคนเดินที่สะพานรัษฎาภิเษก ถ้ามาสุดนี่แสดงว่าเส้นสุดของถนนคนเดินกาดกองต้าถ้ามาเจอกาดสะพานรัษฎาภิเษก
นะครับวันนี้นะครับ เป็นโอกาสดีนะครับเรามีต้น
เอาละแหมน้อยเดียวได้ครับเจ้าหมูเจ้าจุ่ม เอาละ เอาละครับมาถึงที่สะพานรัษฎาภิเษกเรียบร้อยละ สิ้นสุดตอนนี้ อืม ทึกที่นี่แล้วครับเจ้าหมูเจ้าจุม ได้เวลาปีกเจียงใหม่แหมแล้วครับ เพราะว่าเตียวมาสุดละ ที่สะพานรัษฎาภิเษก อ่าขอบคุณตีเข้ามาติดตามเข้ามาพอกอย บรรยากาศของกาดกองต้าถนนคนเดินจังหวัดลำปาง วันนี้เอาแต่อีก่อนสวัสดีครับ